สวัสดียามเย็นนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับวันที่ สี่ ของการเดินทางนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่ takayama กับโรงแรมโออัง โรงแรมแบบสไตล์เรียวกังนะครับผมตอนนี้เราก็รอเวลาเช็คอินนะครับผมแล้วเราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าในห้องมีอะไรบ้าง อ้าวมารีวิวกันนะครับผมนี่คือห้องพักนะครับ นี่เป็นเตียงนะครับ เขาบอกว่าเป็นแบบ Japanese style นี่ นี่เป็นห้องน้ำมาดูห้องอาบน้ำดีกว่าเปิดยังไงเอ่ย เออ Japanese style นี่นะครับ แล้วก็ ตู้เย็น ตู้เย็นนะครับเปิดสวิตช์ไว้ก่อน อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ไดร์เป่าผม มีผ้าเช็ดตัวนะครับตรงนี้ แล้วก็ มีตู้เสื้อผ้ามีชุดให้เราเปลี่ยนนะครับ เผื่อเราจะ ใส่ไปออนเซ็นนะครับ โทรศัพท์แบบวินเทจ นี่วิวของห้องเรา วิวของห้องเรา จบการรีวิวในห้องพักนะครับ นี่ก็เป็นกาแฟนะครับผมสามารถดื่มได้ฟรีนะ ตั้งแต่ บ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะครับผมแล้วก็หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง ในส่วนของ ราเมง นี่ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมอยู่ตรงด้านหน้านี้เลย ตอนนี้เราออกจากโรงแรมมา จะมาหาเนื้อย่างกินนะครับผม ฮิดะแหมเนื้อฮิดะ แต่ว่าเดินหาทั่วเลย ไม่รู้ว่าร้านไหน ยังเปิดอยู่บ้างนะครับ เมื่อกี้แวะไปร้านหนึ่งแล้วก็ตอนเนี้ยสองทุ่มสี่สิบละเขาปิดสามทุ่ม เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆกันว่า เออ เออก๋วยเตี๋ยวแชมป์มานะ เจอละเจอละเจอละ
เฮ้ยโหหอมกรุ่นมากจริง
พอแวบแรกเท่านั้นครับผม เฮ้ย หมูกระทะไทยนี่นา แต่จริงๆแล้วนะครับผมนี่คือสไตล์แบบเจงคิสข่านครับ ตรงข้างหม้อนะครับผมเขาไม่ได้ใส่น้ำนะครับ เอาไว้ผัดกับผักครับ เป็นไงฮะ หมูกระทะ เป็นเนื้อกระทะ เนื้อกระทะ เนื้อกระทะที่
ได้กินคู่กับ
ญี่ปุ่น ปื๊ด โดนเลย
นะครับ
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ
เป็นไงฮะ น้องใหม่ชอบแบบไหนครับ
ไม่หรอคะ
ครับ
ชอบมันหมดไปแล้วเพราะมันอร่อย
หมดไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย ปื๊ด ใช้คำนี้ไม่ได้ นี่ พี่เอฟก็อร่อยนะฮะ ส่วนพี่เป้ไม่ทานเนื้อนะฮะ เสียดายจัง
ให้โซบะเข้าไป
ผมจะเสียสละกินแทนพี่เป้ทุกอย่างครับ เออ น้ำหนักขึ้นไปแล้วสี่โลตอนนี้ นี่ นี่เป็นเนื้อดังของเมือง takayama นะครับ เนื้อฮิดะ เราก็มีโอกาสได้มาแล้ว ก็ต้องมากินดู เขาบอกให้ให้ทำงี้ สแดบแซบสแดบแซบนะครับ นี่ แต่ว่าผมมาชอบกินแบบใส่วาซาบิ นี่ อันนี้จริงๆเป็นข้าว จริงๆข้าวหมดแล้ว นะ มา เฮ้ย ลืม ลืมจิ้มนิดนึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ อ่าอ้ำ อร่อยมาก สวัสดีครับผมยามเช้ากับรถทริปในวันที่ห้าครับ เช้านี้นะครับผมที่เมือง takayama ประมาณ สามถึงห้า องศานะครับผมอากาศดีมากเลยครับ ยามเช้าแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันหน่อยนะครับว่าเมืองนี้มีที่เที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ
ยอดไลค์กูเยอะกว่ามึงเยอะ ไหนถ่ายยัง
ผู้หญิงคุณเยอะอะ
เอ้ย
เฮ้ย นะตอนนี้เราจะไปตลาดเช้านะครับที่ takayama ก็ แดดเริ่มมา
นี่จะบ่ายแล้วนะครับ
เก้าโมงอยู่ แดดเริ่มมาแล้วฮะ เมื่อวานก็นอนแบบสไตล์เรียวกัง ก็อีก feel หนึ่งดีเหมือนกัน เปลี่ยนบรรยากาศทุกคืน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปเที่ยวกัน ที่ ที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที นึกจะไม่ออกฮะ Plan is no plan ตรงนี้คือตลาดเช้านะครับผม
กินเนื้อ
ชื่อว่า มิยากาวะ Morning Market นะ นี่ แต่ว่าเรามาสายไปหน่อยนะฮะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงเช้าละ
เราจะไปแมคโดนัลด์กันนะ
ไปไปกันดีกว่า นี่เป็นเนื้อฮิดะนะฮะ ที่ ที่เป็นแบบว่าใครมาเมืองนี้ก็ต้องกินนะครับ ตลาดเช้า takayama หรือภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่า ทาเคยามะอาไซชิ ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ที่เริ่มตั้งแต่สมัยเอโดะหรือเมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อน โดยเป็นที่สำหรับการขายผักผลไม้ รวมไปถึงอาหารต่างๆในปัจจุบัน ซอยก็ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ ร้านก็มีพอประมาณ นี่ก็เป็นสะพานแดงสุดฮิตนะครับผมของเมือง takayama หากมาย้อนอดีตกลับไปนะครับผมที่สมัยที่ยังเป็นเมืองการค้าที่รุ่งเรืองนะครับผมเมืองนี้นะครับผมก็ถือว่าอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่อยากชมแบบสมัยแบบเอโดะนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมเมือง takayama ครับ และสถานที่เที่ยวต่อไปนะครับที่เราจะไปนั่นก็คือ หมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะครับ